เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้พิการกันบ้างนะครับตามที่คณะรัฐมนตรีเขาได้มีการประชุมกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับแล้วก็ได้มีการอนุมัติที่จะเยียวยาผู้พิการคนละ หนึ่งพัน บาททุกคนนะครับตรงนี้ไม่เกี่ยวกับในเรื่องของเบี้ยยังชีพนะครับจะจ่ายให้คนละ หนึ่งพัน บาททุกคน จ่ายให้เพียงครั้งเดียวนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาผู้พิการโดยคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติรับทราบและอนุมัตินะครับ เห็นชอบตามมาตรการเยียวยาช่วยเหลือคนพิการในช่วงภาวะวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามที่คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะครับได้นำเสนอก็คือในเรื่องของการให้คนพิการเนี่ยนะครับและผู้ดูแลสามารถที่จะกู้ยืมเงินจากกองทุนเพื่อประกอบอาชีพเป็นกรณีพิเศษในสภาวะโควิด สิบเก้า นะครับ ในวงเงินกู้ไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่น บาทพิเศษก็คือไม่ต้องมีคนค้ำประกันไม่มีดอกเบี้ยระยะเวลาการผ่อนชำระนาน ห้า ปีนะครับโดยปลอดชำระหนี้ในปีแรก ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตรงนี้หมายถึงว่า เขาให้สิทธิ์คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการก็ตามเนี่ยนะครับสามารถที่จะยื่นกู้เงินจากกองทุน ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อประกอบอาชีพนะครับโดยกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทโดยไม่ต้องมีคนค้ำประกันและก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับระยะเวลาการผ่อนชำระนาน ห้า ปีแต่ในปีแรกยังไม่ต้องชำระเงินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าผู้พิการท่านใดนะครับหรือผู้ดูแลคนพิการเนี่ยมีความสนใจนะครับอยากจะกู้เงินตรงนี้เนี่ยไปใช้ในเรื่องของการประกอบอาชีพต่างๆนะครับวันนี้ท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถยื่นคำร้องได้ที่ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียวสำหรับคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า หกหนึ่งเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่ง สำหรับในส่วนภูมิภาคนะครับ ผู้พิการหรือผู้ดูแลผู้พิการก็ตามเนี่ย สามารถยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดเลยนะครับ โดย การประกอบอาชีพของท่านหรือที่อยู่อาศัยของท่านอยู่ในจังหวัดใดให้ท่านไปยื่นในจังหวัดนั้นนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ